มันจะช่วยลดอุณหภูมิความเย็นลงถึง 10 องศา โอ้ พี่เย็นเลยอะเย็นมาก ยังสามารถฉีดพวกคอนโซลเพื่อให้ลดอุณหภูมิลงนะ เพื่อให้การขับขี่สบายตัวขึ้นนะ โอ้เย็นมากเลย ว่าเราจะออกกีฬาในร่มนะ วิ่ง เป็นกีฬากลางแจ้งหรือจะว่ายน้ำ สนุกกับสนามเด็กเล่น ถ้ารู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ฉีดเลยนะครับ ฉีดให้ห่างประมาณ 30 เซนนะ แล้วห้ามฉีดซ้ำนะฉีดไปครั้งเดียวพอห้ามฉีดซ้ำนะครับ เย็นผ่อนคลายกล้ามเนื้อทันทีเลย ถ้ารู้สึกกล้ามเนื้อตึงตอนไหนก็ฉีดได้เลยนะ อย่าลืมนะครับ ระยะห่าง 30 เซนนะประมาณนี้นะ โอ้เย็นสบาย ตัวนี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ Fast Cool นะผลิตภัณฑ์ใหม่ของแท้นะครับ ของบริษัทโคเวนะครับ สนใจสินค้าก็สั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยเขย่าก่อนฉีดทุกคน แล้วพบกับเราใน EP ต่อไปบายสวัสดีครับ